มีอะไรก็กินไปกันเนาะพี่น้อง วันนี้แม่ยุ้ยขอนำเสนอเมนูแกงเผ็ดนะคะ แกงเผ็ดปลาช่อนกับปลาหมอช้างเหยียบนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้นะคะ เพื่อนๆไม่ยุ่งยากมากนะคะ ก่อนอื่นในเรื่องของพริกแกงนะคะ แม่ยุ้ยก็จะเอาพริกหอมกระเทียมข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็ใส่กระชายไปนิดนึง ใส่ขมิ้นด้วยนะคะ ใส่เกลือแล้วก็กะปินะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามาเจียวกับน้ำมันพืชให้มันหอม ให้พริกแกงเราสุกนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเรากินไปเนี่ยเราจะได้ไม่ปวดท้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสีของน้ำแกงเราจะได้สีสดนะคะ น่ารับประทาน เมื่อคั่วจนหอมแล้วแม่ยุ้ยก็จะนำปลาค่ะเพื่อนๆนำปลาที่เราขอดเกล็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เอามาผัดสักแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆ กลับไปกลับมาแต่ไม่คนมากนะคะ เดี๋ยวมันจะคาวนะคะ ก็กลับสัก 2-3 กลับก็พอค่ะเพื่อนๆเนาะ พอให้เนื้อปลามันแบบเหมือนแบบสลบสลบใช่ไหมที่เขาเรียกกัน <laughs> ก็ได้ประมาณนี้นะคะแม่ยุ้ยก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องไปคนนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปคน หลังจากนั้นแม่ยุ้ยก็จะนำน้ำนะคะเพื่อนๆน้ำที่แม่ยุ้ยเตรียมไว้ก่อนหน้านี้เป็นน้ำล้างครกนะคะ ก็เอามาเทใส่กระทะของเราได้เลยค่ะ ก็นี่เลยค่ะเพื่อนๆ สีสดไหมคะ สีสวยมากเลย เพราะว่าเราเอาพริกแกงไปคั่วกับน้ำมันก่อนนะคะ มันก็เลยทำให้สีของน้ำแกงเราสีสดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ต้มนะคะเพื่อนๆ ต้มไว้สักพักหนึ่งนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปคนไปคั่วอะไรของน้องเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะขาวนะ เราก็ต้มให้เดือดแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ แม่ยุ้ยอ่ะมีถั่วฝักยาวด้วย แล้วก็มีมะเขือพวงด้วย แล้วก็มะเขือเปราะนะคะ ก็เดี๋ยวแม่ยุ้ยจะใส่ทั้ง3มะเขือเนี่ยเลยค่ะ ใส่ไปเลยสูตรใครสูตรเขานะคะเพื่อนๆ การทำอาหารน่ะสูตรมันไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่เราอยากจะใส่ว่าเรามีวัตถุดิบอะไร เราก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำให้เหมือนใครนะคะทำแบบที่เราชอบเนาะเพื่อนๆเราชอบแบบไหนเราก็ใส่แบบนั้นไปเลย อันนี้แม่ยุ้ยใส่ไปเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรอให้มะเขือเขาสุกนะคะ สักแป๊บหนึ่งแม่ยุ้ยก็ใส่มะเขือพวงหลังบ้านนะคะ ผักปลอดสารพิษเพื่อนๆผักสดปลอดสารพิษของแม่ยุ้ยหลังบ้าน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสให้เรียบร้อยใส่ผงนัวนะคะ ใส่น้ำปลา หรือว่าใส่คนอด้วยก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราปรุงตามชอบเสร็จแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใส่ต้นหอม และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องใส่ใบกะเพราด้วยนะคะเพื่อนๆ กลิ่นมันจะได้หอมๆนี่เลย อันนี้แม่ยุ้ยปรุงเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ไข่ปลาเน้นๆหอมๆเลยจ้าพร้อมเสิร์ฟเลย